สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เช้าวันที่10กุมภาพันธ์นะครับ กำลังไปทำงานเส้นถนน เฉลิมพระเกียรติตัดใหม่นะครับที่จะมุ่งหน้าไปถนนศรีนครินทร์นะครับ เมื่อคืนนี้ ก็ฝนตกมาลงมานะครับนะ ก็ ฝากติดตามช่อง YouTube เฮ็ดแล้วมีแหงพลคนสารคามด้วยครับ ก็กำลังเดินทางไปนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมานะครับเย็นชุ่มฉ่ำดีนะครับเส้นถนน แถวกรุงเทพนะครับ ก็ลดค่า PM ลงได้เยอะมากเลยครับ นะครับตามไปนะครับตอนนี้กำลังนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ ถนนศรีนครินทร์นะครับ เส้นถนนตัดใหม่อยู่ครับตอนนี้ครับเฉลิมพระเกียรติตัดใหม่ครับ ก็อากาศ ครึ้มๆหน่อยนะครับนะ ก็ยังไงทุกคน การเดินทางในกรุงเทพก็จะมีรถติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ฝากขับรถด้วยระมัดระวังด้วยครับ